จะเสนอให้มีต้องมารายงานตัวที่ จุดรวมของอำเภอก่อนส่งเข้าหมู่บ้าน ก็มีเสนอว่าหลายคนว่าจะยุ่งยากบางอำเภอใหญ่ๆ ม่วงหาวมะนาวโห เอาน้ำ
แสดงความเคารพรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซ้ายเปลี่ยน ยกอกอึ๊บ
ค่ะในวันนี้นะคะ ทางชาวอำเภอเด่นชัยนะคะยินดีต้อนรับทุกการตรวจเยี่ยมหมู่บ้าน โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายายุทธศาสตร์ชาติ ปีงบประมาณ 2564 ได้มาถึงหน้าที่ประชุมแห่งนี้แล้วพระรัตนตรัยค่ะ ขอต้อนรับท่านประธานและคณะตรวจเยี่ยมอย่างเป็นทางการขอเรียนเชิญค่ะ ท่านพันเอกสุชาติภูสุวรรณรองผอ.รมน.จังหวัดแพร่ฝ่ายทหารค่ะ การตรวจสอบติดตามการบริหารงานของตำรวจด้วยค่ะ พันตำรวจเอกวรพลพลมณีผู้กำกับการสถานีตำรวจชายขอนวงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเด่นชัย กำนันดร.เหมือนพ่อสุวรรณกา กำนันตำบลเด่นชัย
พลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยคณะตรวจเยี่ยม กระผมพันตำรวจเอกวรพลพลมณีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเด่นชัย ขอนำเสนอผลการดำเนินงานตามโครงการชุมชนยั่งยืนสถานีตำรวจภูธรเด่นชัยณบ้านห้วยกูดหมู่ที่ 5 ตำบลเด่นชัยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ดังนี้ อำเภอเด่นชัยแบ่งการปกครองเป็น 5 ตำบล 52 หมู่บ้าน มีครัวเรือน 480 ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้น 1,750 คน มีจำนวนคุ้มบ้านจำนวน 6 คุ้มบ้าน 1. ขั้นเตรียมการ 2. ขั้นปฏิบัติการ และ 3. ขั้นส่งร่วมกัน มีการประชุมชี้แจงต่อที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างต่อเนื่อง การประสานการปฏิบัติกับนายกเทศมนตรีตำบลเด่นชัยร่วมกับภาคีเครือข่ายได้ดำเนินการอยู่ในขั้นตอนนี้ ทำ MOU กับครัวเรือนยาเสพติด ขั้นตอนที่ 3 ขั้นส่งมอบความสำเร็จให้กับชุมชน โดยมีกรอบระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม
ในตำบลเด่นชัยตำบลปงป่าหวายตำบลห้วยไร่ตำบลแม่จั๊วแล้วก็ตำบลนะครับ ก็ใน อนาคตนะครับของทาง ปกครองก็จะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียน พลตำรวจโท มนูญ เมฆหมอก
กราบเรียน ท่านพลตำรวจเอกมนูญเมฆหมอกและท่านสมหวังพ่วงวังโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ และคณะตรวจเยี่ยมเป็นอย่างสูงดิฉัน
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทุกท่านครับ จริงๆแล้วเหมือนประชุมหัวหน้าส่วนเลยนะ <laughs> อยากมาติดตามความคืบหน้าโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรนะครับ ตามยุทธศาสตร์ชาติ แนวทางในการดำเนินการก็คือเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ ซึ่งสั่งการผ่านมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ต้องการแก้ไขปัญหาป้องกันนะครับ การปราบปรามท่านก็จะได้เห็น อยู่ตามหน้าสื่อมวลชนโดยตรงเรา วัตถุประสงค์ก็คือว่า ให้ตำรวจร่วมกับทางฝ่ายปกครองนะครับ ซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอ แล้วก็ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลาย ท่านสาธารณสุขอำเภอ อสม นะครับ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ คือมาร่วมกันบริหารจัดการในรูปแบบเป็นคณะกรรมการนะครับตำรวจเราไม่ได้เป็นเจ้าภาพโดยตรง แต่ตำรวจเราเนี่ยจะเป็นหลักในการดำเนินการให้นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้คนในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ใครเสพยา ใครติดยา ใครใช้ยาเสพติดประเภทต่างๆนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้สมัครใจ ต้องการให้กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีของสังคมนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไม่มองเลยว่าเขาเป็นผู้ต้องหา เป็นผู้กระทำความผิด หรือเป็นอาชญากรอะไรทั้งหลาย ต้องการให้โอกาส บุกเยาวชนเหล่านี้กลับตัวเป็นคนดี โดยมองว่าผู้เสพเป็นผู้ป่วย นะครับ ให้โอกาสเข้ารับการบำบัดนะครับ ก็คือ ใครเราเข้าไปเอ็กซเรย์ในพื้นที่ 100% เนี่ย แล้วก็เราพบใครเสพยา ใครติดยา ใครใช้ยาเสพติดทั้งหมดเนี่ย เอามาขึ้นบัญชีไว้ แล้วก็เข้ากระบวนการบำบัดโดยสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการ ซึ่งการบริหารจัดการเนี่ยเป็นในรูปของคณะกรรมการหมู่บ้าน
หัวเพื่อรวมพลังคนแพร่ ดูแลเรื่องนี้ก็คือ ชาวแพร่ร่วมใจขจัดภัยยาเสพติดนะเป็นเฮดของเราในการดำเนินการเรื่องนี้ ผมในฐานะผู้อำนวยการที่ดูแลเรื่องนี้ระดับจังหวัดก็มีกลไกคือท่านนายอำเภอเป็นผู้อำนวยการระดับอำเภอทุกอำเภอมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีภาคีเครือข่ายทุกส่วนราชการเราก็ประชุมกันทุกเดือนผมไปแถลงข่าวด้วยนะครับทั้งที่ภาค 5บ้างที่จังหวัดบ้างนะครับแล้วก็เป็นเรื่อง
ท่านก็จะมาเป็นพยาน ว่าขอขอบคุณขอบใจ พระเจริญพร พลตำรวจเอกมนูเมฆหมอก และคณะตลอดถึง ผู้ว่าสมหวังพวงบางโพ
ค่ะ ลำดับต่อไป
เอาไปนั่ง มอบ ไม่ได้นะ
ซึ่งมาตรการที่เราได้ทำนะคะเป็นมาตรการเชิงบวกนะคะคือจะต้องยิงทั้งผู้รับก็เป็นหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอนะคะ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะ
เพราะว่าตัวจักรสำคัญเนี่ยอยู่ที่ตำรวจเมื่อกี้ผู้นำหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าถ้าตำรวจหย่อนยานเนี่ยโครงการนี้มันก็ไม่สำเร็จ
ค่ะขอเรียนเชิญหัวหน้าของแต่ละสภ.ค่ะ
จะกำชับยังไงกับตำรวจนะครับ
จริงๆแล้วตำรวจเป็นวัตถุประสงค์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่จัดโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ครับจริงๆโครงการนี้จะไม่สำเร็จเลยถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากภาคส่วน โดยเฉพาะฝ่ายปกครองสาธารณสุข ครับแล้วก็ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ที่สำคัญคือผู้นำชุมชนร่วมมือร่วมใจกันนะครับแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของยาเสพติด นะครับจริงๆแล้วเจตนารมณ์คืออยากให้ชุมชน
ค่ะขอเรียนเชิญท่านรองผู้การนะคะแล้วก็
ปลอดยาเสพติด ครับชุมชนปลอดยาเสพติด คือทุกชุมชนเนี่ยเป็นชุมชนสีขาวนะครับผู้เสพต้องหมดไปคนใหม่ต้องไม่เพิ่มและที่ปัญหาคือผู้ค้าต้องไม่มีในพื้นที่ อนาคตต้องเป็นแบบนั้นนะครับแล้วต่อไปจะขยายให้ทั่วประเทศ